สวัสดีครับ ได้เลี้ยงปลาดุกในโอ่งมาแล้วสองปี คำถามที่ถามเข้ามาคือเลี้ยงแล้วจะรอดหรือเปล่า ให้อาหารอะไร สามเดือนโตขนาดเท่าไหร่ สรุปนะครับ เลี้ยงง่าย โตเร็ว หาอาหารข้างทาง ให้ปลาดุกกินได้คือผักบุ้งและตำลึง ปรับสภาพน้ำในโอ่งด้วยจุลินทรีย์ที่ขยายไว้เอง คือจุลินทรีย์ EM และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หากต้องการให้ปลาดุกโตเร็ว ควรเปลี่ยนน้ำในโอ่งจะทำให้ปลาดุกโตเร็วขึ้น ควรเลี้ยงปลาดุกเป็นรุ่นๆไป ได้ปลาดุกมาแล้วมาปรับอุณหภูมิในโอ่งทันที ไม่ให้ปลาดุกอยู่ในถุงนาน ปลาดุกจะเป็นแผลได้ ราคาพันธุ์ปลาดุกจะถูกกว่าปลาสวยงามมาก โอกาสปลาดุกรอดสูง หากมีเวลาลองศึกษาและทดลองเลี้ยงที่บ้านได้นะครับ วิธีเลี้ยงและขั้นตอนการให้อาหารและการเปลี่ยนน้ำ สามารถดูได้จากคลิปก่อนหน้า อย่าลืมขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ด้วย สามารถนำมาใช้ปรับสภาพน้ำและดับกลิ่นได้ ตอนนี้โอ่งแดงพักน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหาพันธุ์ปลาดุกมาเลี้ยงกันในโอ่ง